านแล้วพี่น้อง
โอ้ หอนงานนะครับ ผมมาพอไอ้คำบอดพอดีครับพี่น้องครูปอน้องต้นน้
ฮอดงานแล้วครับ โอ้ยตำไปกินหนุ่ยซะเด้อ <laughs> นี่หน่อยกับว่าหลบที่สูเบิ่งงานใหม่เด้อ
ำเออก็สหายกันดีแล้วเนาะ
เออเออเออ
พี่ปอหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
บักฮานี่ล็อกล็อกกูไว้ได้สู
อย่าขอล็อกรถไปอยู่
เปิดกันเลยได้หรอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เปา
ตอนอ
สวัสดีครับ
อีตอนอเอาหมามาอีกแล้วดิเนี่ย
แมนเอามามือเดียวเอามามือเดียว
มาออม โอ้ยสอมอียังอีกนี่ไม่ไม่เจอกันประมาณเอ่อ
หนึ่งวันหนึ่งวันเต็มๆเลย
ว้ายหวัดดีหวัดดีหวัดดี
ไม่เจอกันหนึ่งวันนะคิดถึงมากเลยนะ
ใช่ไหมจากใจไหมนี่
จากใจครับผม
โอ้ย ดูตรงไหนว่าตอแหลเหรอไม่ได้ดูไม่ออกหรอดูตรงไหนอ่ะ <laughs>
นี่แหละกำลังเฮ็ดไอ้สายไว้ อันนี้ก็จะเอาทิ่มได้บ่นี่
เฮ็ดยังอีกนี่
เอาไปยังที่เหลือสิครับ
มันใส่บ่ได้แหมมันสายใหม่อยู่แต่มันอ่อน
อ๋อเจ้าสายจำวะนี่
เออ สายจำเวลาแบตมีปัญหา
ป้าเดี๋ยวแล้วรถพี่น้องรถเปิดประทุน
เวลาแบตมีปัญหาแล้วมันไอ้นั่นก็เลยไปเอาสายแข็งๆนี่มาเฮ็ดเนี่ยกันสาย
ปรากฏมึงดับรถไปนั่น
ดับแล้ว
กุญแจดินี่
ก็หันละ
โอ้ย
จะไปเอาถอดจะไปถอดเอา
นี่คือยาวกว่าเก่า
อลิส
เรียเลียด
เฮ็ดจั่งใดคือสายยาวกว่าเก่าบัด
อืม
สมหมูสมงัวแต่เนี่ย
อืม
ได้ล่ะ
บ่ลืมเด้อร้อยสามสิบบ่ลืมเด้อบ่ลืมเด้อ
บ่อลิสเอากินก่อนมันยาวโพด
อืม
ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนครับมื้อนี้มาฮอดมาถึงแล้ว
วันเดินทางเดินทางมาจากโลก
สวัสดีค่ะพี่มอสสวัสดีค่ะ
เดินทางมาประมาณสวัสดีครับ ประมาณสี่ร้อยกว่ากิโล
สี่ร้อยกว่ากิโล
ใช่
ทั้งไปทั้งกลับเลยเป็นบ่ครับเนี่ย
ไม่ ไปกลับก็ตกเก้าร้อยโล
ป้าตัวขั้นนี้แหละครับพี่น้อง
สี่ร้อยสี่สิบแปดกิโล กลับมาอีกสี่ร้อยสี่สิบแปดโล บวกกันเป็นเท่าไหร่
ฮะแปดพัน
เกือบเก้า
ครับรถน้ำมันครับจังหวัดนี่นี่นะครับรถรุ่นนี้นะครับพี่น้อง
น้ำมัน น้ำมันประมาณประมาณพันห้า
ที่ไอ้เขาหมอดใส่ในการเดินรถนะครับ
ประหยัดน้ำมันอยู่เด้
สวัสดีค่ะ
สู้ตัวบ่สู้จังได
อ๋อทางนี้
กำลังกำลังแรงใจหลายปานนี้
ทางนี้อ๋อทางนี้ก็จอดได้นี่อ่ะ
โอ้ยแทงมือเจ้าของแล้วว่างั้นนี่ก็ได้
ฮะ
แทงมือเจ้าของวะ
ใช่แล้วครับผม
อิหยังเกาะ
โอ้มีแท่งมือ
งัดจั่งซี้นะมันหลุยไปจึ๊กเข้าไปโลดมันแม่น
โอ้ยอยู่ซื่อก็มีมีดจิ้มเจ้าของเล่นเนาะ
อืม
เฮ็ดเองทุกอย่างเลยแปลงเองทุกอย่างเลย
ไว้ทำไว้เฮ็ดไว้ทำไว้สิได้บ่ต้องยากผู้อื่นไง
อืม
เราจะไป รบกวนผู้อื่นจั่งใดบางเทื่อรถบ่ติดเขามายู้ยู้จั่งใดก็บ่ติดแหม
อืม
มันก็เมื่อยเดะคนเราแม่นบ่ล่ะ เฮ็ดไว้มันสิได้รบกวนเพิ่นน้อยที่สุด
สวัสดีครับแม่ ฮอก็ฮอดครับพอดีถ่ายคลิปอยู่ครับ อยู่หลังเวทีนะครับมาได้เลยครับ ครับ
อืมนี่เนี่ยตัวนี้แม่อยู่นี่ก็ได้
เพิ่นเฮ็ดแนวกินมาฝาก
เออ
แม่น เฮ็ดแนวอยู่แนวอยากมาฝากเพิ่นว่าสิเฮ็ดข้าวปุ้นมาฝาก เห็นว่าลูกมักกินขนมจีนน้ำยาป่า
เออแม่นแล้ว
ข้นข้น กินได้ซุคาบอีหลีเดะขนมจีน
แซ่บเดะข้าวปุ้น
ขนมจีนน้ำยาป่า
แม่นๆๆเออ
กินได้ซุซุยามเลย
มักคือพี่ว่ะ น้ำยาป่านี่มักอยู่ อาบน้ำก็มาอาบเด้อนี่อยู่นี่อยู่หม้องไก่ขาวนั่นอยู่นี่โอ้ยอย่างนั้นเลยว่ะ
อืมเออเลิศๆๆมีก๊อกมีก๊อกน้ำพร้อม
ก๊อกน้ำแล้วมีสายยางเด้
อันนี้โรงเรียนนี่เนาะแม่
โรงเรียน
อุ๊ยเหมือนเคยมาเล่นเลยนะตรงเนี้ย
ก็ยังว่า
เคยมา
ไม่ฉันคุ้นรั้วตรงเนี้ยแล้วฉันตอนตอนนั้นฉันจอดจำได้ว่าจอดรถข้างนอกตรงนู้น
สองสามปีนี่บ่พี่เปาสองสามปีตั้งแต่
เคยมาเล่นบ้านนี้เคยมาเล่นจำหัวนี่ได้
ตั้งแต่อันอัน
สาวน้อยนี่บ่
แม่น
แต่แต่เวทีมีดอกไม้อยู่ฉากนั่นไหม
เหรอ
เป็นโค้ง
อ๋อ
จำบ่ได้ว่าปีใดแต่ว่าเคยมาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์จำได้
โค้ง
สวัสดีจ้า
เนาะแม่เราเคยมาเล่นบ้านนี้แม่นบ่
บ่ได้เป็นหยัง เฮ็ดไว้
ตอนนั้น ตอนนั้นเป็นเป็นพวกช่างไผ่ของ
จำได้จำจำประตูรั้วได้เพราะว่าเหมือนเหมือนไปจอดวันนั้นเราไปจอดรถตรงนู้น
เออ
ใช่
ปีกี่ปีแล้วล่ะ
แม่นๆมื้อนั้นฝนตก
ความจำดีเนาะ แต่ไม่ค่อยก็ลืมไปเลยเดะนี่
บ่แม่นนี่มันเห็นมันเห็นสถานที่ต่างๆมันคุ้นเห็นประตูน่ะมันคุ้นมากเลย
เออ อืม บ้านอิหยังก่อนนะ บ้าน บ้าน บ้านห้องข่าบ่
บ้านห้องขา
ติ
น้ำพังใหญ่น้ำพังหน่อย
อืม จังหวัดยโสธรก็บ่บ่ไกลจากที่เราเล่นมื้อนั้นเดะเนาะ
อืม
ประมาณ
ป๊าดทุบใส่ดากรถเลย
บ่เป็นหยังมันแข็งแรงอยู่
เออ เป็นฮอดรถถอดเขียง
เออ
เป็นแนวฮอดห้องแนวห้อง มีผู้ใดอยู่เทิงรถอีกบ่นั่น
บ่
กดก็บ่ถอดกุญแจออกเนาะ
เปล่าเนาะ รับตัวไฟฟิวมาเลย
เพราะแต่รถล็อกห้ามเดะนั่นอ๋อก็เสียบคาอยู่แม่นบ่โอเค
ข้าวอยู่
กุญแจอีกดอกบ่มีกุญแจสำรองเด้
เอาติดเครื่องอยู่นี่ไม่มีคนอยู่ติเนี่ย
ฮะ
บ่มีคนอยู่ติติดเครื่องอยู่นี่คือจั่งใด
มีมีมีเขาเจ้าอยู่ในรถ
โอ้
โอ้สุดยอดเลย
ข้อยบ่มักติดข้อยบ่มักติดเครื่องแล้วนอน
แต่ว่าคันบอกว่า
บ่รถนี่เด้อพี่จะบอกเด้อคันติดเครื่องนอนนี่ให้เปิดฝากระโปรง
แม่นบ่
ให้เปิดฝากระโปรงเนี่ยพวกรถยนต์เนี่ย ยิ่ง
เจนนท์สวัสดีครับ
รถใหม่ๆ เพราะหยังสวัสดีครับ
เพราะหยังเออเอาเอาเป็นความรู้นะเอา เพราะ
อ่าเวลาเฮาแล่นเนี่ยเนาะ เวลารถแล่นเนี่ยมันจะมีลม
มันสิมีความร้อนระบายอยู่
อ่ามันจะมีมีลมธรรมชาติระบายเวลาเราวิ่งสวนลมใช่ไหมแล้วก็จะมีหม้อน้ำเนี่ยมันดึงลมเข้าไป
ความร้อนโฟลว์ ใช่ แต่ว่าเราจอดนี่ปุ๊บลมมันบ่ผ่าน
แต่เวลาเฮาจอด ลมมันบ่ได้ผ่านมันบ่ได้ตีความร้อนหนีจากห้องเครื่อง
อ
มันืเฮ็ดให้ห้องเครื่องระอุ
ม อืมอืมอืมร้อน
ร้อน ความดันเพิ่มเหมือนเตาเตาเวฟอะ
อาๆๆ
ถ้าว่าคันเฮาเปิดปุ๊บเนี่ย
มันก็ระบาย
มันดูดลมไปมันก็ระบายออก
ก็ปกติก็บ่เป็นหยัง
แล้วไอ้พวกสายอิหยังต่างๆน่ะมันมันก็จะบ่กรอบเร็ว
อืม มันเพราะมันร้อน
อ่าอันนี้อันนี้เป็นความ ความรู้
เออ ต่อไปเปิดได้เด้อสูนั่นฝากระโปรงหั้นบอกกูนำ <chuckles>
อืมจอด จอดถ้าจอดติดเครื่องอย่างเงี้ยกรณีอย่างเงี้ย
อืมๆๆ
เอารถตู้มันเปิดฝากระโปรงเลยครับ
เปิดฝากระโปรงทิ้งไว้ให้ลมมันระบาย
รถตู้มันเปิดฝากระโปรงเลย
เปิดได้แล้วเนาะ
แอร์ก็บ่ทำงานหนัก
ก็เปิดอยู่ข้างอัน อันฝาถังน้ำมันน่ะเดะแล้วก็เปิดกระโปรงขึ้น ค้ำแนวค้ำไว้
มันจะระบายความร้อนได้ดีกว่า
อืม
พี่ก็ไม่ใช่ช่างหรอกแต่ว่าในฐานะที่อยู่กับรถมานาน
เออ ตรงนี้มีมีก๊อกน้ำน่ะ
ไหลดีมากเย็นดีมากครับ
ไหลไหล ไปเปิดแล้วติ
เป็นสายยางหลายๆอยู่นี่ สายยางบักใหญ่นึงไปเปิดดูแล้ว
ไปเบิ่งกันน่ะมันได้บ่
แต่ว่าจะอาบอยู่นี่ละ ไปเบิ่งไหม
ไปเบิ่งแหมแต่ว่าทันได้เปิดเบิ่งดิเออเอามันคือบ่มีก๊อกเปิด อ๋อไอ้มอดเลาสำรวจแล้ว เลาสำรวจแล้วบ่ได้เออ เออมีสวิตช์เปิดอยู่ เออนั่นน่ะมีวาล์วเปิดอยู่ ไสอะ ไหลบ่ มันบ่ไหลเดะนั่นเออ ไอ้มอดมันคือบ่ไหล
ไหลไหม เอาแสดงว่าเขาปิดไว้ตินี่
เขาปิดแล้ว
ไม่บางนึงนี่แม่พี่เปิดอยู่ไหม เขาคือวางสั่น เพราะว่าจะอาบอยู่นี่อยู่ไหม บ่บ่ทันได้กิน เฮ็ดไว้แล้วก็สบายใจสุดตัวบัดนี้
โอ้เฮ็ดสายจ้ำเอง
อันนี้ก็สายเผาหัว ตัวนี้ก็น่าจะเก็บไว้เป็นอะไร
อืมฉุกเฉินบ่ ไหลบ่ เอาว่าหันคือว่าบ่ไหล
มันมันหมุนรอบเด้เมื่อกี้แล้วไปหมุนรอบเด้มันก็เลยบ่นี่
อ๋อ
คือบ่เอาสายยางใส่รถเอาออกยัง
มันจั่งไหลแรง
บ่
วางซั้นติ เอาเอา โอเคครับ พี่น้อง เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ ไว้พ้อกันใหม่เนาะ
ครับผมครับ
เดี๋ยวครับ
ขอบคุณครับ